สวัสดีค่ะผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี และ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินงานขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดความยาว สองพันแปดร้อย เมตร ปริมาตรดินขุดไม่น้อยกว่า สามหมื่นห้าพันสี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ในงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภค และทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี เพิ่มการระบายน้ำเมื่อถึงฤดูฝน และเป็นการป้องกันน้ำท่วม โดยมีประชาชนได้รับประโยชน์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ณ บ้านตาพรม หมู่ที่ สิบสอง ตำบลแซออ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะในวันเดียวกัน กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานช่าง ช.พัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม ดำเนินการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานซ่อมทางลูกรัง กว้าง ห้า เมตร ระยะทาง สามจุดหกศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร เพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรไปมา และขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกยิ่งขึ้น มีผลการปฏิบัติงานคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน หนึ่ง หมู่บ้าน ห้าสิบสาม ครัวเรือน สองร้อยสิบสี่ ราย ณ บ้านหนองจอก หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองพานจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีค่ะ